ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ พิเศษก่อน EP และก็มีพิเศษหลัง EP ก็อีกราคาแจ้งให้ทราบนะครับ สำหรับใน EP ก็องค์ละ200 บาทนะครับสำหรับใน EP องค์ละ200 บาท3องค์500 บาทเช่นเดิมนะครับ3องค์500 บาทนะครับสำหรับ EP 213 แล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 213 แล้วที่เราพบกัน นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 นะครับ 0897043388 สำหรับช่องทางการติดต่อพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ EP 213 วันนี้ก็มีหลากหลายนะครับให้ท่านได้เช่าบูชากันนะครับ ก็พิเศษก่อน EP นะครับ องค์นี้จะ400 บาทนะครับจะเป็นกริ่งปวเรศนะครับ กริ่งปวเรศนะครับ อยู่ในกรอบกันน้ำอย่างสวยๆเลยครับหลังเป็นมังกรนะครับ หลังเป็นมังกรนะครับหลังเป็นมังกร นะครับ พิเศษก่อน EP นะครับ ชิ้นที่1นะครับ ชิ้นที่2เช่นกันนะครับ เป็นกิ่งปวเรศ หลังมังกรเช่นกันนะครับ400 บาทนะครับได้มา2องค์นะครับสำหรับหลังมังกร นะครับชัดเจนนะครับหลังมังกรนะครับ พิเศษก่อน EP 400 บาทมีด้วยกัน2องค์นะครับ ต่อไปก็พิเศษก่อน EP แถวที่1พิเศษก่อน EP ต่อไปนี้ก็จะเป็นองค์ละ300บาททุกองค์ทุกเส้นนะครับทุกชิ้นนะครับทุกชิ้นงาน นะครับพิเศษก่อน EP ชิ้นที่1นะครับ เป็น พระนะครับพระในกล่องพระของขวัญปีใหม่นะครับ300 บาทนะครับ จะมี หลวงพ่อมากมายนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อเงินหลวงปู่ทองหลวงปู่มั่นหลวงปู่คงหลวงพ่อโตหลวงพ่อเจริญหลวงพ่อสุขนะครับหลวงพ่อสดหลวงพ่อชื่นนะครับ9 องค์ด้วยกันนะครับ แต่ละหลวงพ่อ ชื่อดีๆทั้งนั้นนะครับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหลวงปู่มั่นหลวงปู่คง หลวงพ่อโตหลวงพ่อเจริญ หลวงพ่อสุขหลวงพ่อสดหลวงพ่อชื่นนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับสวยๆเลยนะครับ300 บาทนะครับกล่องนี้นะครับ แถวที่1ชิ้นที่2นะครับ เป็น เป็นปู่ทวดนะครับปู่ทวดนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ วัดช้างให้นะครับ2541นะครับทำบุญกับสรพงษ์ชาตรีนะครับสรพงษ์ชาตรี มีปู่ทวดอยู่นะครับ มากมายนะครับ300 บาทนะครับท่านที่ชอบสะสมปู่ทวดน่าเก็บสะสมนะครับ มีหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ ปู่ทวดนะครับ15 องค์ด้วยกันนะครับ300 บาทถูกมากเลยครับ นะครับเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ15 องค์ด้วยกันนะครับ ด้านบน5ล่าง5นะครับกลางอีก5นะครับ พิเศษก่อนพีแถวที่1ชิ้นที่2นะครับ300 บาทนะครับ300 บาทหมดนะฮะแถวพิเศษก่อน EP นะครับ ยกเว้นกลิ่งนะฮะที่เป็นพิเศษในนั้น400 บาทนะครับสำหรับปู่ทวดนี่300 บาทนะครับ แถวที่1ชิ้นที่2นะครับแถวที่1ชิ้นที่3นะครับเป็นปู่ทวดเช่นกันนะครับ วัดช้างให้นะครับรุ่นปลดหนี้นะครับปู่ทวดนะครับ ชุดนี้ก็สวยนะครับ16 องค์นะครับชุดนี้16 องค์ปู่ทวดนะครับมีหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ แถวที่1ชิ้นที่3นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับได้มา พักกล่องนะครับชุดพุทธมงคลนะครับ วัดช้างให้นะครับรุ่นปลดหนี้นะครับ300 บาทนะครับถูกมากนะครับ แถวที่1ชิ้นที่4นะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้สมเด็จโตนะครับเบี้ยแก้สมเด็จโต สวยๆเลยนะครับเบี้ยแก้สวยๆเลยสมเด็จโตนะครับ ประหลอดวิ่งนะครับหลังเป็นตะกรุดนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับชิ้นที่4แถวที่1ชิ้นที่5นะครับ300 บาทเช่นกันนะครับเบี้ยแก้อีก เบี้ยนึงนะฮะอีกลูกหนึ่งนะครับเบี้ยแก้นะครับสมเด็จโตนะครับประดับอัญมณีนะครับ300 บาทเท่านั้น สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับเบี้ยแก้ นะครับ แถวที่1ชิ้นที่5นะครับต่อไปแถวที่2นะครับเป็นสร้อยคอนะครับแถวที่2นี้จะเป็นสร้อยคอนะครับ แถวที่2ชิ้นที่1นะครับ ก็จะเป็น สร้อยคอนะครับ ประกอบด้วย เขาจามรีนะครับ เม็ด ไม้หอมนะครับแล้วก็จะเป็นเขาของ เลียงผานะครับเขาเลียงผา นะครับสวยๆเลยนะครับ300 บาทนะครับเหลือ300 บาทแล้วนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่2ชิ้นที่1นะครับ เช่นกันนะครับแถวที่2ชิ้นที่2นะครับ ก็เป็นสร้อยคอสวยๆนะครับมีชิ้นเดียวในโลกนะครับไม่มีเหมือนใครและไม่มีใครเหมือน นะครับประกอบด้วยเขาจามรีนะครับเขาเลียงผา นะครับแล้วก็เม็ดหินนะครับ สวยๆเลยนะครับ รับประกันนะครับ สวยๆเลยนะครับชิ้นที่2นะครับ แถวที่2ชิ้นที่3นะครับเช่นกันนะครับเช่นเดิมนะครับอันนี้จะมี หยกขาวผสมนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเลียงผานะครับ สนใจก็ปิดกันมาได้ครับ300 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆถูกๆนะครับ สวยๆถูกๆนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับนี่ครับ ไม่ใช่เรซินนะครับรับประกันเลยนะครับไม่มีเรซินปนเลยนะครับ เป็นแก้วเป็นเขานะครับ แถวที่2ชิ้นที่4นี่สร้อยคอเช่นกันครับลูกปัดมีลูกปัดโบราณเก่าๆสวยๆนะครับ ดูลูกปัดโบราณเก่าๆสวยๆแล้วก็จะมีอันนี้เป็นไม้พยุงนะครับไม้พยุงนะครับไม้พยุง ทุกชิ้นงานรับประกันนะครับไม่มีเรซินนะครับไม่มีเรซิน นะครับ ไม้พยุงนะครับแถวที่2ชิ้นที่4แถวที่2ชิ้นที่5เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นสร้อยคอสวยๆนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับชิ้นที่4ชิ้นที่5นะครับ ชิ้นที่6นะครับเป็นสร้อยนะครับ สวยๆเช่นกันนะครับประกอบด้วยเม็ด ของลูกพุ ของ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ สนใจก็ปิดกันมาได้นะครับแถวที่2มีด้วยกัน6เส้นนะครับ300 บาททุกเส้นนะครับ แต่พิเศษก่อน EP นี้300 บาททุกชิ้นงานนะครับยกเว้นกริ่งนะครับที่400 บาทต่อไปก็มาพบกับใน EP 200 บาทนะครับ EP 213 แล้ว200 บาททุกองค์นะครับ3องค์500นะครับจัดส่งฟรีนะครับ EMS นะครับ แถวที่1องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับเกศบัวตูมนะครับสีทองนะครับ อยู่ในกรอบเลเซอร์นะครับอยู่ในกรอบเลเซอร์นะครับสนใจก็ปิดกันมาได้นะครับท่านที่ชื่นชอบนะครับพร้อมกรอบนะครับถูกมากนะครับ แถวที่1นะครับใน EP 213แถวที่1องค์ที่1นะครับ แถวที่1องค์ที่2นะครับเช่นกันนะครับ สมเด็จสีทองนะครับพิมพ์แหวกม่านนะครับแหวกม่านอยู่ในกรอบเลเซอร์กันน้ำอย่างดีนะครับ วันนี้มี กรอบเลเซอร์มาให้3แถวเลยนะครับ แถวที่1ชิ้นที่องค์ที่2นะครับเป็นแหวกม่านนะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับสีทองเช่นกันนะครับปลกโพนะครับน่าเก็บสะสมเลยนะครับ สีทอง3พิมพ์3แบบนะครับอยู่ในกรอบเลเซอร์นะครับ องค์ละ200บาท3องค์500นะครับ3องค์500บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับแถวที่1องค์ที่3เป็นปลกโพ แถวที่1องค์ที่4นะครับ เป็นสมเด็จ เกศบัวตูมนะครับ ปีกแมลงทับนะครับสวยๆนะครับ องค์นี้จะออก น้ำเงินเขียวนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่1องค์ที่4แถวที่1องค์ที่5นะครับ เป็นเหล็กไหลเช่นกันนะครับออกสีม่วงนะครับองค์นี้ออกสีม่วงนะครับ อยู่ในกรอบเลเซอร์อย่างดีนะครับกันน้ำนะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จ เกศบัวตูมนะครับเช่นกันนะครับองค์นี้สีน้ำเงินเลยนะฮะสีน้ำเงินเข้มเลย นะครับ เป็นเหล็กไหลนะครับแถวที่1 2 3นี่เป็นเหล็กไหลทุกองค์นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ อัดกรอบกันน้ำนะครับเลเซอร์อย่างสวยงามนะครับ แถวที่2องค์ที่1นะครับ แถวที่2องค์ที่2เช่นกันนะครับ เป็นไกเซอร์สีน้ำเงินนะครับสีสวยเลยนะครับไกเซอร์สีน้ำเงิน นะครับกรอบเลเซอร์นะครับกันน้ำอย่างดีนะครับแถวที่2องค์ที่2นะครับ วันนี้มีมาให้3แถวเลยครับสำหรับท่านที่ชอบ เหล็กไหลไกเหล็กไหลนะครับแม่เหล็กดูดติดแล้วก็อยู่ในกรอบเลเซอร์สวยๆนะครับน่าเก็บสะสมนะครับ แถวที่2องค์ที่3นะครับ เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับเหล็กไหลเงินยวงไกเซอร์นะครับเหล็กไหลไกเซอร์เงินยวงนะครับแถวที่2องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่แถวที่2องค์ที่4นะครับ เป็นเหล็กไหลปีกแมลงทับนะครับปลกโพนะครับออกโทนเขียวนะครับน้ำเงิน สวยๆเลยนะครับ องค์ละ200 บาทนะครับ3องค์500โอ้โหถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับน่าเก็บสะสมนะครับพร้อมกรอบนะครับธรรมดานี่ไม่อัดกรอบก็200อยู่แล้วนะครับอันนี้อัดกรอบให้เป็นพิเศษเลยนะครับ แถวที่2องค์ที่4องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่5นะครับ เป็นไกเซอร์ออกโทนเขียวน้ำเงินม่วงเลยนะครับเป็นปีกแมลงทับนะครับแถวที่2องค์ที่5นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่3องค์ที่1นะครับ เป็นแหวกม่านนะครับออกโทนสีม่วงนะครับปีกแมลงทับออกโทนสีม่วงสีเขียวนะครับปีกแมลงทับนะครับเหลือบไปทั่วเลยนะฮะ นะครับแถวที่3องค์ที่1นะครับ วันนี้มีให้ท่านบูชาได้เก็บสะสมเยอะเลยนะครับสำหรับ เหล็กไหลปีกแมลงทับเคลือบ อัดกรอบเลเซอร์อย่างดีนะครับ แถวที่3องค์ที่2นะครับเช่นกันนะครับ ออกโทนเขียวนะครับองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จ เกศบัวตูมนะครับเกศบัวตูมนะครับพิมพ์พระประธานเกศบัวตูมนะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่3องค์ที่2ออกเขียวนะครับองค์นี้ออกเขียวนะครับเขียวม่วงนะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับอันนี้จะเป็นปู่ทวดเหล็กไหลแล้วนะครับ ถามมาหากันนะครับปู่ทวดเหล็กไหลนะครับออกโทนม่วงทองนะครับ อยู่ในกรอบ เลเซอร์เช่นกันนะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับ ออกโทนสีม่วงนะครับ แถวที่3องค์ที่4นะครับ เป็นปู่ทวดเช่นกันนะครับ องค์นี้ออกม่วงเขียวนะครับออกม่วงเขียวนะครับแถวที่3องค์ที่4นะครับ เป็นปู่ทวดนะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับเป็นปู่ทวดอีกองค์นะครับสวยๆนะครับ ออกทองม่วงนะครับออกสีทองสีม่วงนะครับเป็นเหล็กไหลนะครับ ปู่ทวดเหล็กไหลนะครับสนใจก็ปิดเข้าไปได้ครับแถวที่1 2 3นี่เป็น เหล็กไหลอยู่ในกรอบเลเซอร์นะครับ แถวที่4องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จไพ่ตองนะครับสมเด็จไพ่ตองลงชาติปิดทองนะครับ หลังมีคำจารึกนะครับ ทรงพระเจริญยิ่งนะครับทรงพระเจริญยิ่งนะครับจปรนะครับร5นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่4องค์ที่1แถวที่4องค์ที่2นะครับ เป็นไพ่ตองนะครับ สวยๆนะครับลงชาติปิดทองนะครับ หลังนะครับ ร่ำรวยลาภยศนะครับ มีสมเด็จโตมีม้าศึกนะครับ ข้างเป็นฉัตรนะครับแถวที่4องค์ที่2แถวที่4องค์ที่3นะครับ เป็นไพ่ตองอีกพิมพ์หนึ่งสวยๆนะครับ ครอบกระจก3ชั้นนะครับลงชาติปิดทองหลังก็ ใครปลอมจงวิบัตินะครับ2411นะครับเด็ดโตนะครับ แถวที่4องค์ที่3นะครับแถวที่4องค์ที่4นะครับ เป็นสมเด็จสวยๆนะครับ หลังก็ไข่ปลอมจงวิบัติเช่นกันนะครับแถวที่4องค์ที่4นะครับ แถวที่4องค์ที่5เป็นพระเจ้า5พระองค์นะครับ เป็นไพ่ตอง สมเด็จพระเจ้า5พระองค์นะครับลงชาติสวยๆปิดทองนะครับ หลังมั่งมีสีสุขนะครับหลังมั่งมีสีสุขนะครับ สวยๆนะครับต่อไปแถวที่5นะครับ แถวที่5แถวที่6นี่จะเป็นพิมพ์พระแก้วนะครับไม่ซ้ำพิมพ์กันเลยนะครับ มีด้วยกันอยู่2แถวเลยนะครับ หลังก็ ไข่ปลอมจงวิบัตินะครับ เป็นพระแก้วนะครับพิมพ์พระแก้วหลังก็มีจารึกนะครับ แถวที่5องค์ที่1แถวที่5องค์ที่2นะครับคนละพิมพ์กันนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ หลังก็ขลัวโตนะครับ โชคลาภนะครับ ด้านล่างก็มีคำว่าอ่าน <laughs> คำว่าโชคลาภนะครับขลัวโตนะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับเป็นพิมพ์พระแก้วสวยๆนะครับ แถวที่5องค์ที่3นะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ พิมพ์พระแก้วสวยๆนะครับลงชาติปิดทองนะครับพระบาทพระสมเด็จ การงานรุ่งเรืองนะครับสมเด็จโตปลุกเสกถวายร5นะครับ2411นะครับแถวที่5องค์ที่3นะครับ แถวที่5องค์ที่4นะครับ สวยๆเลยนะครับ หลังก็ พระสมเด็จเจริญรุ่งเรืองนะครับสมเด็จโตปลุกเสกถวายร5นะครับแถวที่5องค์ที่4แถวที่5องค์ที่5นะครับอีกพิมพ์หนึ่งที่สวยๆเลยนะครับ ขาโต๊ะนะครับนี่นะครับขาสิงขาโต๊ะนะครับ หลังก็ไข่ปลอมจงวิบัตินะครับ นะครับ2411ครับนะครับ พระยศเศรษฐีนะครับทางด้านล่างนี้นะครับ แถวที่5องค์ที่5นะครับ แถวที่6นะครับอีก พิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์พระแก้วสวยๆนะครับ ลงชาติปิดทองนะครับ ด้านหลังก็มั่งมีสีสุขนะครับ มั่งมีสีสุขแถวที่6องค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่2นะครับ แถวที่6องค์ที่2นะครับ เป็นพระแก้วอีกพิมพ์หนึ่งสวยๆนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับหลังเจริญรุ่งเรือง นะครับ แถวที่6องค์ที่3นะครับ เป็นพระแก้วพิมพ์หลายชั้นนะครับหลังก็ มีพระเจ้านะครับ5พระองค์นะครับ สวยๆเลยนะครับครัวโตนะครับ แถวที่6นะครับแถวที่6องค์ที่3นะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับเป็นพิมพ์พระแก้วอีกพิมพ์หนึ่งสวยๆเลยนะครับ พระสมเด็จมั่งมีทรัพย์นะครับสมเด็จโตปลุกเสกนะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับ แถวที่6องค์ที่5นะครับ พิมพ์พระแก้วสวยๆอีกพิมพ์นะครับ พระ ทรงพระบารมีมีสุขยิ่งนะครับนะครับสมเด็จโตนะครับ สมเด็จมหาคุณนะครับ สวยๆเลยนะครับแถวที่6องค์ที่5นะครับต่อไปแถวที่7องค์ที่1เป็น สมเด็จ เนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับตะกั่วถ้ำชาข้างหลังเขียนว่ามารดานะครับ เนื้อตะกั่วนะครับแถวที่7องค์ที่1นะครับ ตะกั่วถ้ำชานะครับสมเด็จ แถวที่7องค์ที่2นะครับ เช่นกันนะครับเป็นตะกั่วถ้ำชาหลังเขียนบิดานะครับหลังเขียนบิดา นะครับ เก่าๆเลยนะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่3นะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับแถวที่7องค์ที่3นี่ เป็นสมเด็จกรุวัดกลางคลองคอยนะครับสมเด็จนะครับฐานคู่นะครับพิมพ์ฐานคู่วัดกลางคลองคอยนะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ แถวที่7องค์ที่4นี่เป็นฐานคู่เช่นกันนะครับแต่อันนี้เป็นของ บางขุนพรหมนะครับอันนี้บางขุนพรหมกุบางขุนพรหมนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับ แถวที่7องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังครับนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับสนใจก็แห้งๆนะครับเก่าๆปิดมาได้นะครับ200 บาทนะครับ200 บาททุกองค์นะครับแถวที่7องค์ที่5นะครับ แถวที่8องค์ที่1นี่เป็นทรงกล้องนะครับเหรียญในหลวง ปี42นะครับสร้างปี42นะครับ เป็นในหลวงทรงกล้องนะครับองค์นี้จะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับ กระไหลทองหน้านะครับหลังนะครับ200 บาทนะครับแถวที่8องค์ที่1แถวที่8องค์ที่2เช่นกันนะครับ เป็นในหลวงนะครับร9ทรงกล้องเช่นกันนะครับ เป็นกระไหลทองนะครับสวยๆนะครับ แถวที่8องค์ที่2นะครับ แถวที่8องค์ที่3นะครับ เป็นเหรียญนะครับร9นะครับ พิธีถวายสดุดีนะครับ ฉัตรมงคลนะครับฉัตรมงคลนะครับ พิธีถวายฉัตรมงคลนะครับร9นะครับ2529นะครับนะฮะเหรียญนี้ลึกหน่อยนะฮะ2529แถวที่8องค์ที่5นะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะครับ มังคลาภิเษกนะครับวัดไตรมิตรนะครับปี36นะครับอันนี้สร้างปี36นะครับวัดไตรมิตรนะครับ วัดไตรมิตรสร้างนะครับ ทรงครุฑนะครับ พระพรหมทรงครุฑนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่9องค์ที่4แถวที่9องค์ที่5นะครับ เป็นเหรียญอนุสรณ์นะครับพระราชทานเพลิงศพนะครับ เป็นเหรียญอนุสรณ์พระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จย่านะครับ ชัดเจนฮะ นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่1นะครับ เป็นเนื้อผงอีกองค์สวยๆนะครับ เป็นพระผงวัดบ้านแหลมนะครับพิมพ์แหวกม่านนะครับเก่า สวยนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่9องค์ที่2นะครับ เป็นสมเด็จเกศชัยโยหลังร5นะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับเก่าๆเลยนะครับ เกศชัยโยนะครับ หลังร5นะครับหลังร5นะครับหลังร5นะครับแถวที่9องค์ที่2แถวที่9องค์ที่3นี่เป็นพระกรุนะครับเป็นพระกรุนะครับศรีรัตนมหาธาตุนะครับ พระกรุนะครับ พิมพ์พระสวนสี่นะครับคือ เนี่ยพระสวนสี่นะครับเป็นเนื้อจินตะกัวนะครับเนื้อจินตะกัว เก่าๆเลยนะครับ มีพระสวนกันนะครับ4องค์นะครับก็เรียกพระสวนสี่นะครับพระกุนะครับ แถวที่9องค์ที่5นะครับ รูปเหมือนนะฮะหลวงพ่อเงินนะครับบางคลานนะครับหน้าตักประมาณ2เซนนะครับปี48นะครับสร้างปี48นะครับ สร้างเมื่อปี48นะครับสนใจก็ปิดเข้าได้นะครับแถวที่9องค์ที่4ต่อไปแถวที่9องค์ที่5นะครับ เป็นหน้ากากเสือนะครับหน้ากากเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับ รุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ หน้ากากเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ รุ่นใหญ่วัดบางพระนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่9องค์ที่5นะครับ ต่อไปพิเศษหลัง EP นะครับ250 บาทนะครับพิเศษหลัง EP นะครับ มีอยู่แถวเดียวนะครับ องค์ที่1ก็จะเป็น กังสดานดังเพราะๆงี้เลยนะครับกังสดานนะครับ สมเด็จโตนะครับ กังสดานสมเด็จโตชิ้นที่1นะครับ เป็นกังสดานสวยๆนะครับดังนะครับชิ้นที่2นะครับ กังสดานชิ้นที่2นะครับ เม็ด อัญมณีสีออกสีน้ำเงินนะครับ สมเด็จโตนะครับชิ้นที่2นะครับ กังสดานชิ้นที่3นะครับอันนี้จะเบ็ดเขียวแดงนะครับ สมเด็จโตนะครับหลังก็จะเป็น อัญมณีสีออกน้ำเงินนะครับ สวยๆนะครับ กังสดานชิ้นที่4นะครับ สีน้ำเงินออกม่วงนะครับองค์นี้ออกสีม่วงนะครับ สีแดงสีเขียวนะครับอัญมณีหลากหลายนะครับ ดังนะครับกังสดานดังนะครับบางท่านก็เรียกลูกสะกดนะครับกังสดานลูกสะกดนะครับชิ้นที่4นะครับ ชิ้นที่5นะครับกังสดานชิ้นที่5 250 บาทนะครับถูกมากนะครับ สีแดงนะครับกังสดานสีแดงชิ้นที่5นะครับ250 บาทนะครับ250 บาทหมดนะครับสำหรับพิเศษหลัง EP นะครับ ชิ้นที่6นะครับ เป็นข้อมือหยกสีดำนะครับข้อมือหยกสีดำสมเด็จม้วนนะครับ250 บาทนะครับ250 บาทถูกมากนะครับ สมเด็จม้วนหยกสีดำนะครับ ชิ้นที่6นะครับ250 บาท สมเด็จม้วนหยกนะครับออกสีม่วงนะครับ250 บาทเช่นกันนะครับออกสีม่วงนะครับ250 บาทนะครับ ชิ้นที่8นะครับ องค์นี้ออกสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนะครับ ประคำหยกสีน้ำเงินนะครับสมเด็จม้วนนะครับ250 บาทเท่านั้น นะครับ ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่9นะครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็นประคำหยกเช่นกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นหยกข้อมือหลากสีนะครับหลากสีมีครบทุกสีเขียวแดงเหลืองน้ำเงินขาวนะครับครบเลยนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ250 บาทเท่านั้น นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องทางการติดต่อครับก็แจ้งให้ท่านทราบแล้วนะครับ 0897043388 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกันนะครับสนใจก็ โทรเข้ามาได้นะครับ ปิดเข้ามาได้นะครับ ก็ EP นี้เป็น EP ที่213แล้วนะครับที่พบกันเช้าวันเสาร์ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ